ดังไฟตัวพี่น้อง มื้อนี้เราเตรียมตัวทำข้าวต้ม ข้าวต้มใส่หมูบด วันนี้เราเตรียมหอมเตรียมผัก ผักชีแม่ค่ะว่าเปื่อยถิ่มเบิดว่าซั่น ข้าวหอมบ่ได้ซื้อมาหว่านพี่น้อง เอาแต่ผักหอมมา เดี๋ยวสิเอาเหน็บใส่อันกระถางอิหยังไว้ถ้าปลูกอยู่ดอก ลาวว่าเปื่อยถิ่มเบิดว่าซั่น แต่เสียดายว่าซั่นลาวว่า เลยได้ผักขึ้นฉ่ายมาแทนจ้ะ ต้มข้าว ไปเปลี่ยนชุดลูกไป เต็มราวผ้าอยู่นี่ ว้า มันก็ดับตัว ไปเปลี่ยนชุดเลย กำลังจะก่อไฟเพื่อเตรียมต้มข้าวต้ม ใส่หมูบด ใส่ไข่ แล้วก็ใส่เลือดหมู ทำข้าวต้มเลือดหมู โอ้ย โชคดีนะยังเหลือข้าวอยู่ตรงนี้นิดนึง ก็ไม่เป็นไร เอาข้าวเหนียวมาต้มแทนก็ได้อยู่ แต่ว่ามันเหนียว มันเป็นอย่าง มันบ่เหมาะคือข้าวเจ้า กว่าจะได้เกี่ยวเราเลยซื้อข้าวเจ้า ใครๆ ก็อยากจะลิ้มลอง เดี๋ยวเด้อ จะไปใกล้เขาหลาย ไฟน่ะ มันอันตราย มันร้อน ล้างก่อน ล้างข้าวเจ้าก่อน ข้าวเจ้ามันตกข้าวเก่าแล้วมันสิขวบปีแล้ว มันก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย เม็ดไม่สวย หม้อก็หม้อชาวบ้านชาวช่องเฮานี่ล่ะพี่น้อง เราไปดูหมูบดหน่อย หมูบดเราอยู่ในบ้าน ล้างก่อนนะพี่น้อง ล้างก่อนนะคะ ต้มข้าวค่ะวันนี้ มีไข่ด้วย มาแล้ว ของเต็มไม้เต็มมือเลย เราไปขนของมาจากอีกบ้านหลังหนึ่งอยู่ข้างหน้านู่น เพราะตู้เย็นเราอยู่ตรงโน้น โอ้ย ตรงนี้คือครัวทำกินเรา โอ้ย ฮ้อนเอาแถวที่นี่ ต้มข้าวก่อนเด้อพี่น้อง ต้มข้าวก่อน เดี๋ยวมันอาจจะยาวเนาะ เพราะว่าค้างหม้อไว้ กว่าหม้อสิสุกเนาะ ก็สิแค่ฟักหมูใส่ ข้าวเปื่อยๆ ข้าวมันพุออกหมดแหละ แตกๆ ออก แล้วก็ใส่เกลือ ใส่ผงลงไป แล้วก็ใส่หมูบดลงไป แล้วก็ใส่ผักใส่อะไรลงไปเนาะ เดี๋ยวเวลาสุกเราก็จะอีกหนึ่งคลิปเนาะ ตอนนี้เราเป็นแค่ขั้นตอนเบื้องต้นสำหรับการต้มข้าว เพราะว่าข้าวยังบ่ทันสุกเนาะพี่น้องนะคะ ยังบ่สามารถเฮ็ดหยังได้เนาะ ข้าวเพิ่งสิต้ม เดี๋ยวยายจะใส่เลือดลงไป ต้มใส่เลือดลงไป ก็ใส่กระเทียมเจียว กระเทียมก็ตำใส่ก็ได้ เจียวก็ได้ อันสำเร็จก็มีเนาะ แต่มันจะไม่หอมเหมือนกับที่เรา นี่หอมจะใช้ผักสารพัดอย่างเนาะ รวมมิตรลงไปในข้าวต้ม อันนี้ยาเส้นก๋วยจั๊บมีอยู่ประมาณห้าหกเส้น เนี่ยหอมจะใช้ต้มใส่ให้มันเหนียวๆ สักหน่อยนึงนะคะ จะได้เกิดความเหนียวๆ นิดนึง นี่ก็จะเป็นแครอท แล้วก็ผักกาดขาวเนาะ กะหล่ำขาว กาดดอก ให้น้องข้าวหอมลาวกิน เพราะว่าลาวสิเลือกกิน เราต้องเอาแบบเปื่อยๆ แล้วจั่งสิกินให้เนาะ ก็จะใส่แครอท แล้วก็